โธ่ ผู้ใดกะกาย ผู้ใดกะกายเนาะ ปื๊ด พ้อเห็ดไข่ใหญ่แล้วบัดนี้ เสียงคนกำลังเข้าโคกเข้าป่า เสียงคนกำลังมาอีกแล้ว จอดรถแล้วนะ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดหน้ามุมหน้าเมา โอ้ย สละหลุด
โอ้ย
โอ้ย หลุดซ้ำ
โอ้
ใครดีดอกมันแข็งดีอยู่เนาะ
สิได้
พุ่นดอกหนึ่ง
นี่ไง เห็นยัง
เห็ดขาวๆ ดอกขาวๆ ดอก
ไหน
นี่พี่ อยู่ในจี อยู่ในนั่น เห็นนะ ฝนตกเมื่อคืนตกแฮงแฮง เห็ดก็เลยออกอีกแล้ว
บ่ได้นั่นเนาะ
ปวก
มันมีดอกเดียว
มีดอกเดียว พุ่นเสียงคนมาป่าพุ่นเด้ เสียงหมาเห่าอยู่พุ่น
หมาเห่านั่นซื่อ
เห็นบ่
มันก็บ่เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่
เกิดดอกเดียว หม่องโซนทางนี้ นี่เด้ดอกหนึ่งน้อย พี่ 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 พี่ตั้งอยู่พี่
เพราะว่าดอกนั่นดอกนี้
ใส่
นั่นละ
อันเด้พุ่น อยู่ในป่าพุ่น
ใส่
พูน
เห็ดหยัง
เห็ดปวก
ใส่ดิ
พี่อยู่ในเหง้าไม้พี่ เห็นนะ
เออ
พี่ ในในเลย
นี่ดอกนั่นดอกหนึ่ง
เออ อยู่ในในเลย
โอ้
หนามหลาย
<laughs> โอ้ หนาม <laughs> หนามเข้าหัว <laughs> ซับนี่แหละ
ไม่ได้เกิดห่างๆ น่ะ จีหนึ่งนั่น
ใช่
พี่ จีหนึ่ง พี่ น้ำมือ เกิดอยู่ใต้ป่าพริก อันเห็ดอันเหลืองๆ คล้ายๆ กับเห็ดมันปูหลายหลายๆ ดอกใหญ่อยู่ตัวนี้ เห็ดข้าวแป้งไง
เห็ดมันอิ่มน้ำ
ฝนตกแฮงก็แฮงโพดคักมื้อคืนนี่ ทั้งแฮงทั้งฟ้าฮ้องส่ำนะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งกำลังออกหลายตัวนี้ เห็ดอันนี้ป่นกะแซ่บ แกงกะแซ่บเด้ พูนดอกน้อยๆ พูน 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 อันหนึ่งขาวๆ มันเห็ดอีหยังหั่น เห็นนะ เออ เห็นบ่ ทางพู้น ขาวๆ พู้น กำลังเกิดหลายเห็ดอันนี้ แม่นบ่ โอ้ ตัวนั้นบ่แม่น อ่ะ อันนี้ อ่ะ ตัวนี้เนาะ พู้นดอกหนึ่งพู้น พู้นอยู่เหง้าไม้หั่น พู้น หมานเติบแล้วเด้ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง กันเกิดก็เกิดนำกันเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เก็บเอาไป ดอกน้อยๆ ดอก แต่ว่าล้างน่ะบ่เละเด้ ล้างสะอาดดีดี ล้างง่ายวันเถาะเห็ดอันนี้
ป้า
ป๊าด ไกลไปได้จังได๋ ปื๊ด สะออน นั่นแหมรถแหม
มันรอรถ
เออ นั่นแหมรถแหม ป๊าดโธ่ ผู้ใดก็กาย ผู้ใดก็กายเนาะ ปื๊ด พ้อเห็ดไข่ใหญ่แล้วบัดนี้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เกิดดอกเดียวนะ ฝนตกใส่
มันอิ่มน้ำ
เออ
ไอ้ตอนบ่นี่
ใส่ตอนบ่ผุเนาะ ปาสิพากันไปป่าใหม่เหรอเด้นี่
โอ้ มันแล้วๆๆ
เออ มันถืกฝนหน่อย
ใส่ละดอกนั่น
นี่เด้ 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 น้อยๆ ดิ เออ นั่นน่ะ เห็ดแดงพุ่น พี่หม่องหนึ่ง
ใส่ดอกนึง
พูน เกิดก็มาเกิดอยู่รอริมทางอะดิ เพราะว่ามันพ้อสองดอกว่าแม่นติ เทิงฝนตกแดดออก เห็ดเผิ้ง ใส่กระตา ฝนกำลังริน แต่ว่าแดดก็ออก
สิบ่เกิดเป็นหมู่เป็นหยังอยู่วะ
มันเกิดทีละดอก มันเห็ดแบบนี้
ต้องเกิดอยู่อ่าวนี่นะ
แดดก็แจ่มแจ่ม เนี่ย แต่พอฝนก็ย้อยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
แดดฝน ขาเหยียบเปมัน
โอ้ นั่นเดี๋ยวอยู่ทางต้นไม้ โอ้ เห็ดหยังนั่น นี่เนาะ โอ้ ดอกบักงามเลย แล้วขาออก เคลียร์เดี๋ยวมีหมู่บ่นี่
เดี๋ยวมันเหยียบปีเลียด
หอม แต่เบิ่งตัวอยู่ทางต้นไม้เป็นเห็ดอีหยัง โอ้ เห็ดเผิ้ง เอาเลย
เอา หาเคลียร์หมู่ต้นกัน อีหยะ เขาว่าตัวมันสิมีหมู่
มันอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้เนาะ
ตั้งคู่หมู่อยู่วะนี่
อ้า ติโท
มาค่อยๆ ไป
ป๊าด ดอกน้ำน้อยๆ บักใหญ่เลย
โอ้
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 พุ้นน่ะ สามดอกของตัวน้อยตัดคางแน่
ตัดแล้ว
พุ้น แซ่บอย่างคักเด้อนี่เด้อ อันนี้เห็ด เอิ้นเห็ดเผิงแง่เนาะ เห็ดเผิงขม
อันนี้ก็
เอาใส่กระตาเลยเนาะ
ใส่ตัวนั้นนี่
พุ้น พุ้น เห็นบ่
โอ้
สามดอกสิเต็มตา
ค่อยๆ ไป แดดบ่ออกก็บ่เห็นหุง
คันแดดบ่ออกเหลียวบ่เห็นเลย ใส่ตาเลย
ไม่
ว้า เห็นบ่
นี่ใจเย็นๆ
ว้าย สิเต็มตาเลยจ้ะนี่ สิเคิ่งตาเลย สามดอกเมื่อกี้นี่
บ่ไปเร็ว ไปช้า
ๆ มันเหลียวบ่เห็นหุงเนาะ เห็ดอันนี้มันเกิด มันก็เกิดเป็นหมู่ เป็นหมู่คือกันเด้
นี่ว่านะ
เอ้ย น้อยพออีกละ ฮะ
เทิงบ่ เทิงบ่ เทิง
แต่อยู่เทิงบ่
เทิงอยู่นี่ น้อยๆ หนึ่ง
เอ้ย อันนี้เห็ดเผิงอ่ะ
แค่ไปก่อน นี่ดิ
อันดิ หลายอยู่
โอ้ย อันนี้มัน
ตัดขามันออกแน่ ขี้ดินมันไปนำกันแล้วมันหก
ค่อยๆ ไป
นี่ ดอกหนึ่ง ดอกนี้สิเน่าแล้วเนาะ เอาได้บ่
ได้ ได้
ได้อยู่ดอกเนาะ ได้อยู่
ได้อยู่
พุ้นดอกหนึ่ง
โอ้ ถือ
นั่นเนี่ย เห็ดเผิงจอกอ่ะ นั่น ตัวมือจะสองดอกอะ
ได้อยู่ดอก
อยู่จุ่มเดียวเลยนี่
ตัดเลยสินี่
น่ะ พูนดอกหนึ่ง เออ หวาน ตั้งโกโจอยู่บัดนี้
อยู่เป็นเปียนเนาะ สองดอกเด้
สองดอกติ พูนดอกหนึ่ง อู้ ดอกอันนั้นก็ดอกใหญ่นั่น เห็ดเผิงจอก
เสียดาย
พูน ได้แต่เห็ดเผิงอันนี้สิเต็มตาแล้วจ้านี่ นี่ดอกหนึ่ง เกือบย่างกายแล้วเด้ เกิดอยู่ใกล้ๆ กันนะ คนกำลังมาอีกแล้ว จอดรถแล้วนะ เบิ่งแน่ คนละหนัก หนักย้อนหยัง หนักย้อนอันเห็ดมันอมน้ำ มันดอกใหญ่นำเนาะ ไปจ้า กลับบ้าน ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้ว มาส่องเบิ่งกะตานำแม่น้อย โอ้ย ได้แต่เกือบเคิ่งตา ได้แต่เห็ดเผิงเลยค่ะมื้อนี้ เห็ดเผิงเพิ่นมีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปจ้า กลับบ้านก่อนค่ะ